ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าหน้าวัดนะ บรรยากาศรอบๆเป็นไง ได้อยู่ มีคนขายลอตเตอรี่เยอะแยะเลย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาถึงทางเข้าแหละ แล้วก็จะมาจุดคัดกรองโควิดเนาะ มีเครื่องพ่นไอน้ำอย่างดี คัดกรองเสร็จแล้วเราก็เดินเข้ามาเนาะ นี่ก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปได้เลยนะทุกคน ถ้าจะไปไหว้พระข้างบน ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปตามทางที่เขาให้มาตามป้ายเลยเลย หน้าทางเข้าข้ามสะพานก็ตกแต่งสวยงามเยอะแยะ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะ โอ้โห ตอนนี้เรามาแต่เช้าเนาะ อากาศดี ลมเย็น อืม นั่นเนี่ยเขาลูกนั้นที่เราจะขึ้นไป สวยงาม นี่ครับ แล้วก็ข้ามสะพานมาแล้ว
ไปถ่ายกลางๆก็ได้
จุดขายแมส จุดถ่ายรูปเลย นะ สวยสวย ถ่ายรูปออกมาสวยทุกคนตรงเนี้ย เป็นไง วิวด้านล่าง โอเค ใช้ได้ อืม เรามาเช้าๆคนไม่เยอะนะ ไม่ต้องไปเดินเบียดเสียดกับใคร นู่นครับสะพานที่เราจะไปกัน สะพานกระจก สะพานกระจก อ่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ นี่ครับ เราจะถึงแล้วบันได
ผมไม่ถ่ายฉากบันไดให้เมียหน่อยเหรอ
แต่มันจะมีสองทางให้เลือกนะ บันไดกับทางพื้นเรียบ
จะไว้ลงบล็อก
แต่สำหรับข้อเข่าดีๆอย่างเรา เราเลือกเดินทางพื้นเรียบนะ เราไม่ไหวกับการขึ้นบันได อืม เราไปทางอ้อมดีกว่า อืม ไป เดินไป ก็เดินมาเรื่อยๆ ชมบรรยากาศธรรมชาติไปเรื่อยๆ อืม ถามว่าร้อนไหม ไม่นะ ลมพัดตลอดเย็นดี หรือเป็นเพราะเรามาเช้าก็ไม่รู้นะ อืม
ก็น่าจะติดไว้ละมั้ง
เราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เดินไป เราพกน้ำส่วนตัวมากินด้วยนะ เผื่อหิว เดินไป
ที่เด็กตัวนั้น
นี่ครับ เราก็จะเริ่มเจอเนินแล้วเจอเนิน
รถไถมา
อ๋อ
แล้ว เหนื่อยหน่อยแต่สนุกดี นี่ครับ เนิน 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 ขึ้นเนินก็จะเมื่อยๆหน่อยนะ มองลงไปเสียว เสียว เสียวน่าดูเสียวมากเลย
มองหันหลังไปนี่ก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย
ไป เดินกันไป เดินไปต่อ โอ้ ถึงข้างบนแล้ว แต่ยังไม่สุด ครับ เราก็จะเจอพระ เจอบันไดขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปไหว้พระข้างบนได้ แต่จุดซื้อบัตรของเรา เราต้องเดินไปข้างล่างนะ เราจะไม่ขึ้นบันไดนะครับ นี่ครับ เราเดินมาแล้ว ข้างบนไม่ต้องนะครับ ใครปวดเยี่ยวปวดขี้มีห้องน้ำ อ่ะ ซื้อบัตรครับ
เหล็กเรายังไม่แห้งดีนะครับ อย่าเดินบนเหล็กนะครับ ให้เดินในกระจกนะครับผมเดี๋ยวมันจะลื่นนะครับ
คนละสี่สิบบาทเรามาสองคนก็แปดสิบ
เปียกน้ำค้างอยู่นะครับ
มีจุดนั่งรอคิว อย่างดี ลมเย็น โกกสบาย ข้างบนมีน้ำ มีขนมให้กิน แต่ไม่ฟรีนะ ต้องจ่ายตังค์ซื้อเอง นี่ได้บัตรมาแล้ว รอ รอ รอเขาเรียก พอเขาเรียกเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเอารองเท้าใส่ ขึ้นไปบนกระจก นี่เป็นไง เหมือนจะไม่เสียวแต่เสียวนะ บอกตรงๆ จากคนที่ไม่กลัวอะไรขึ้นไปนี่ก็โห ขาอ่อนเหมือนกันนะ กระจกมันใสมาก เรากลัวกระจกแตก อืม ถือว่าโอเคใช้ได้คนน้อย เขาจะให้เข้าคิว คิวนึงก็อยู่ที่ห้าสิบคนเนาะ อืม จ้ะ แล้วก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆ เนี่ย เสียวนะ มันก็จะสั่นๆหน่อยนะ มือถือ อันนี้เราถ่ายจากมือถือมันก็จะสั่นๆหน่อย เราอยู่ไม่นานเราเดินแค่สุด กับบรรยากาศคนห้าสิบคน อืม เป็นไง โอ้ เสียว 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 ไป เราก็จะเดินลงกันเลยนะ ตรงนี้ก็วิวดีนะ ถ่ายรูปสวยอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ ลมพัดแรงมาก อากาศเย็นๆ แต่ถ้ามาตอนสายๆหน่อยก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ อืม ขากลับเราก็จะเดินลงบันไดกลับนะทุกคน จะไม่มีจุดพักนะบอกตรงๆ ขาเขินนี่ตึงไปหมด อ่า ทางกลับบ้านเราทางที่จอดรถก็จะมีของขายตลอดทาง ไม่ต้องกลัวหิว ไม่ต้องกลัวอด